พระอรหันต์ในดวงใจ เมื่อหลวงตาเทศจบแล้ว ท่านลุกเดินมาทางอ่อนนั่งซึ่งอยู่ห่างไกลผู้คนพอสมควรจนหลายคนแปลกใจถึงกับพูดขึ้นมาว่าวันนี้หลวงตาทำไมเดินมาทางนี้ ท่านเดินผ่านผู้คนที่ก้มลงกราบท่าน อ่อนนั่งพนมมือไหว้อยู่ไม่ได้ก้มกราบท่านเพราะอยากเห็นองค์ท่านให้เต็มตาให้สมใจอยากตามที่เพื่อนอาจารย์ได้เคยกระซิบบอกมาว่าท่านคือพระอรหันต์นะ สายตาของหลวงตาที่มองมาทางอ่อนนั้นเป็นสายตาที่อ่อนโยนแฝงด้วยความเมตตาเป็นสายตาแบบที่พ่อมองลูก อ่อนมีความรู้สึกว่าได้พบกับหลวงพ่อในดวงธรรมของอ่อนแล้ว อ่อนมองดูหลวงตาท่านมีผิวพรรณที่งามผ่องใสสว่างท่าทางเดินดูงามสง่าทั้งที่อายุท่านตอนนั้นเกือบจะ90 ปีแล้ว ท่านเดินมาตรงหน้าอ่อนพร้อมกับยิ้มให้ รอยยิ้มของท่านทำให้อ่อนระลึกถึงคำพูดของเพื่อนอาจารย์และลงใจว่า บัดนี้หลวงตามหาบัวเป็นพระอรหันต์ของลูกประทับในดวงจิตของลูกจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อ่อนก้มลงกราบแทบเท้าท่านความปีติพุ่งขึ้นมาจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หลวงพ่อสังวาลเขมโกวัดทุ่งสามัคคีธรรมสุพรรณบุรีได้บอกอ่อนว่า ใครที่มีพระอรหันต์อยู่ในใจตลอดเวลานั้นสบายแล้ว อ่อนมีพระอรหันต์องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแล้วนับแต่นั้นมา